เรื่องของเรื่องก็คือช่วงเนี้ยผมค่อนข้างจะอยากได้เพชรเว้ยเออแบบว่าร้อนจัดแบบอยากได้เพชรเลยอะผมก็เลยแบบไปลองหาวิธีดูใน TikTok นะครับแบบวิธีหาเพชรอะไรเงี้ยที่มันเป็นไวรัลอะครับนี่ก็เป็นคลิปที่ผมไปเจอมานะครับก็มีคนกดไลค์สูงถึง ห้าแสน กว่าเลยนะครับซึ่งถือว่ามันเยอะมากๆเลยนะเออแล้วก็เขาเขียนไว้ว่า trick ใหม่ครับสำหรับวิธีการได้เพชรมานั่นเองนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นฐานทัพใช่ไหมเป็น stronghold ใช่ไหมครับที่มีไอ้พวกไอ้ข้างลัทธิอยู่ครับที่เราจะสามารถได้เพชรที่มีกล่องเพชรอยู่ห้าเพชรอะครับโอเคอันนี้เขาก็ไปที่ข้างหน้านะครับแล้วเขาก็ปีนหน้าต่างนะปีนหน้าต่างตรงนี้นะครับแล้วก็ปีนเอ่อเหมือนกับเป็นลักษณะเป็นไม้นะครับ แล้วไงต่อเขาก็กระโดดขึ้นมานะครับแล้วก็มาตรงสัญลักษณ์ที่เป็นเพชรนะครับ โอเคเขาปีนไปบนหลังคานะครับโอเคอยู่จุดสูงสุดแล้วนะครับอ๋อโอเคคือบนหลังคาแล้วก็มองลงมานะครับมันจะมีเอ่อเชือกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างในน่าจะเป็นไอ้กล่องสมบัติแล้วปะครับนะเดี๋ยวผมลองดูดีกว่าครับว่ายังไงต่อโอเคเรามาตรงเชือกเราแล้วแล้วเราก็ เอ่อทำเป็นมุมกล้องแบบเออใกล้ๆนะครับโอเคแล้วเขาก็เดินเข้ามาเลยเดี๋ยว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 ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย แล้วเขาก็เปิดเลยนะครับโอเคแล้วเพชรก็ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือวิธีนี้คือเราไม่จำเป็นต้องฆ่าไอ้พวกลัทธิเลยดิงั้นอะ เราไม่ต้องไปเปลืองแรงเลยสิโอเคเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์กันเลยนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะอันดับแรกเรามาที่เกมเลยนะครับเออเราก็โซโล่ไปเลยนะเอออย่าไปหวั่นโอเคถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะครับไอ้ stronghold ไอ้ที่อยู่ของพวกลัทธิที่เราจะได้กล่องเพชรนะครับมันเกิดประมาณยี่สิบนาทีนะครับอืมจังหวะนี้เราก็ตัดต้นมงต้นไม้ไปก่อนนะเพราะว่าเรานะครับไม่ได้มีแค่คลิปไวรัลคลิปนี้คลิปเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับว่าวิธีไหนเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าเออก็ลองไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนี่แหละครับโอเคนี่ก็แคมป์ไฟของเราเลเวลสองแล้วนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะสร้าง map หน่อยนะครับ อันนี้เป็นกล่อง Ruby Chest นะครับเดี๋ยวผมจะฆ่าพวกกระต่ายก่อนนะแล้วผมจะมา เปิดกล่องไปพร้อมๆกันครับแล้วดูซิว่าเราจะได้อะไรอะนะ ปั๊บ ได้เป็น ได้เป็นเลื่อยครับในวันที่หกนะ โอ้โห แล้วผมลืมนึกไปอย่างหนึ่งว่ะก็คือว่าทำไมเราต้องรอให้ครบยี่สิบนาทีด้วยอ่ะเพราะว่าเราเข้าด้านหลังใช่ปะ เออประตูหลังมันอาจจะไม่ต้องรอถึงยี่สิบนาทีหรือเปล่าวะนะเออเดี๋ยวผมลองไปลุยกันเลยดีกว่าอันนี้ผมจำได้ว่านี่เขาก็จะไปตรงนี้นะนี่นี่นี่ ข้ามตรงนี้นะครับฟึบฟึบ หูข้ามยากเหมือนกันนะครับโอเคแล้วขึ้นมาแล้วครับอย่างนี้ได้ไหมยังไงต่อเนี่ย ฟึบ ฟึบแล้วก็ ไม่ได้ฮะอุ้ย มันยากเหมือนกันนะเพื่อนๆ โอเคเราขึ้นมาแบบตรงนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็เดินไปได้ไหม ชนกำแพงนะครับแสดงว่าผมก็ต้องถอยหลังนิดนึงแล้วก็ เอ้ยย่า <laughs> เอาใหม่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูต่อนะครับว่าเขาเนี่ยทำยังไงอะนะ โอเคครับอันนี้เขาปีนขึ้นมาแบบนี้โอเคทำไมเขาปีนดูง่ายจังวะโอเคเขาปีนไปตรงบนนี้นะครับโอเคผมต้องตั้งใจนิดนึงนะครับโอเค โอเคโอ้อู้อู้ได้แล้ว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 โอ้โหตอนนี้เราอยู่จุดสูงสุดของบนอาคารแล้วนะครับโอ้โห โดดตรงนี้เลยเหรอ อุ้ยผมกลัวว่ะ โอ้ทุกคนผมได้แล้วได้แล้วได้แล้วไงต่อไงต่อไงต่อ ปึ๊บโอเคให้ซูมเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปเลยเหรอ ปึ๊บเดินไม่ได้ครับผมเดินไม่ได้ผมติดอ่ะ ผมติดทุกคน ทุกคนผมติด ไม่ได้แฮะเดี๋ยวผมขอดูใหม่นะครับ เอ วิธีนี้ไม่ได้นะครับทุกคน วิธีนี้ไม่ได้นะเออนี่ผมพยายามจะเดินแล้วนะครับนี่นี่ซูมใกล้แล้วก็ซูมไกลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการกระโดดเข้าไปนะเออฟึบ ฟึบ ฟึบได้ไหมยังยัง ซูมออกซูมออกแล้วกระโดดฟึบฟึบซูมซูมเข้าแล้วกระโดดครับไม่ได้ฮะ ซูมออกแล้วกระโดดได้ไหมกระโดดฟึบฟึบไม่ได้ครับมันติดนะเหมือนกับผู้พัฒนานะครับเขาสร้างแบบเหมือนเป็น กำแพงกั้นตรงนี้นะครับซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นนะเออเพราะมันโดดเข้าไปไม่ได้เลยนะครับเออเพราะว่าเรายังไม่ได้เคลียร์พวกไอ้พวกข้างลัทธินะเออทุกคนวิธีนี้ก็ไม่สามารถจะทำได้นะครับอืมวิธีเดียวที่ทำได้ก็คือการเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ไปไฟท์กับมันนะครับเดี๋ยวเราไปลองวิธีต่อไปกันเลยดีกว่านะอันนี้เขาก็โชว์ให้เห็นเลยนะครับโอ้โหทำไมมันเพิ่มเยอะขนาดนั้นนะ อันนี้เขาก็น่าจะพูดไปนะนี่ผมก็กอไปอันนี้นะครับเขาบอกว่านี่ต้องการอันนี้นะครับแล้วก็อัญมณีแห่งป่านะซึ่งวิธีการได้มานะครับก็ต้องเอาพวกไอ้ลัทธินะครับไปบูชานะนี่นี่ก็ได้มาแล้วอ๋อทั้งหมดสี่อันนะครับเป็นอัญมณีของพวกข้างลัทธิสี่อันนะครับแล้วก็หนึ่งอันเป็นอัญมณีแห่งป่านะครับโอเคแล้วไงต่อนี่แล้วเราก็ต้องหาสถานที่แห่งนี้ให้เจอนะครับโอเค แล้วไงต่อพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มว่ามา โอเคนี่เขาก็เจอแล้วนะครับนี่เขาก็คิวพวกคนอื่นๆไปนะครับแล้วก็เอาพวกหมาป่าออกโอเคครับแล้วเขาก็แทนด้วยไออัญมณีของพวกข้างลัทธินะครับแล้วก็แทนด้วยอัญมณีแห่งป่านะครับโอเค แล้วไงต่อ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับผมเฮ้ย คุณได้รับของขวัญพิเศษครับ อุ้ยนี่คือได้รับเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทีละเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเลยนะครับโอเคครับผมเริ่มสงสัยแล้วครับว่ามันได้จริงๆหรือเปล่านะผมคิดว่าเราก็ต้องลองแล้วก็พิสูจน์ให้รู้กันไปเลยครับว่ามันจะได้จริงๆอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่านะอันดับแรกนะครับเราก็ต้องทำกองไฟของเราเนี่ยให้เป็นเลเวลห้าก่อนนะเพื่อเราเนี่ยครับจะสามารถบูชาไอ้พวกข้างลัทธิได้นะข้างบนมีกล่องทองอยู่ครับเดี๋ยวเราลองไปข้างบนกันเลยดีกว่านะแต่ว่าตรงนี้หมาป่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโอ้โหตัวรอกินผมอยู่อีกหลายตัวเลยนะครับข้างล่างผมต้องพลาดไม่ได้นะครับได้เป็นอะไรเอ่ยฟับ ได้เป็นโอ้ก็โอเคครับได้เป็นเอ่อถังน้ำมันนะ โอเคทีนี้เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงอุ๊ยเฮ้ยมันขี่คอกันมาเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มแคมป์ไฟของเราก็เลเวลห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชาบูเอ้ยบูชากันเลยดีกว่านะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไอดินแดนภูเขาไฟนี่ไงครับจริงด้วยเป้าหมายหลักของเราที่มาที่นี่นะครับเพราะว่าเราต้องการอัญมณีแห่งป่านะครับแล้วก็อัญมณีของพวกคลั่งลัทธินะฮะก็ล่อมาเลยอุ้ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะฮะผมคิดว่ากวางน่าจะมาหาผมนะผมต้องเล่นแบบระวังระวังนิดนึงฮะมาแน่นอนกวาง นั่นไงผมได้ยินเสียงครับพูดปุ๊บมาปั๊บนะ แต่ผมไม่กลัวหรอกครับอุ้ยอุ้ยผมกลัวก็ได้ครับผมกลัวก็ได้ <laughs> ผมตกมันขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้กวาง โอ้โห ก็นึกว่าขึ้นมาไม่ได้โถ อันนี้ผมก็จะพยายามฆ่าพวกเขานะครับโดยการล่อลงมาที่ลาวานะครับ อย่างน้อยก็ช่วยได้นิดนึงนะ ครับ ได้มันเป็น crossbow นะครับโอเคแต่ผมว่า crossbow มันแอบเล็งยากนิดนึงนะ เหมือนแบบลูกกระสุนมันจะย้อยนิดนึงอะครับเดี๋ยวผมลองดูเนี่ย เนี่ยผมต้องแบบยิงไปบนหัวนิดนึงครับต้องกะระยะทางดีๆอะครับอันนี้ผมก็ได้มาอันนึงนะครับอุ้ยเกือบ ผมเกือบหยอดลงไปนะ โอเคเราตั้งไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับโยนเข้าไปครับโอเคตอนนี้กองไฟเรา level max แล้วนะครับเราสามารถจะเอาไอ้พวกคลั่งลัทธิไปบูชาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนไปก็เติมพวกสบงสเบียงนิดหน่อยฮะโอเค นี้เราก็โยนลงไปเลยฮะอันนี้ผมต้องเดินระวังนิดนึงนะไม่งั้นผมแย่พอตกลงไปนี่ซวยเลยครับโอเคได้เป็นเอ่อนี่นะครับเราได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ขาดอีกตัวหนึ่งนะโอเคตัวหนึ่งก็น่าจะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสีเขียวเราต้องการอันนึงนะครับปั๊บสามอันไหมเพิ่มฟองสามโอเคตอนนี้เราได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจต่อไปของเราก็คือไอหาสถานที่ไอตรงนั้นนะครับที่ว่าหมาป่าแบบสังเวยอะครับที่ผมดูมาเมื่อกี้นะครับไอสถานที่แห่งนั้นอะมันจะเป็นหญ้าสีเขียวๆแบบนี้ครับเป็นแบบสีเขียวๆเข้มนะอันนั้นปะไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นดินแดนของภูเขาไฟแล้วนะครับเฮ้ยอันนั้นเปล่าก็ยังไม่ใช่แฮะอันนี้ผมก็เดินมาทั่ว map แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นปะเนี่ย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 แทบจะทั่ว map แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เจอเลยทุกคนภารกิจของผมมันล้มเหลววะเหมือนกับผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะเอาไอสถานที่บูชาหมาป่าเนี่ยออกไปหมดแล้วครับและไอวิธีนั้นก็สรุปก็คือทำไม่ได้นะครับก็คือว่าทำไม่ได้ทั้งสองวิธีเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ ที่ผมนั้นจะลงไปในบ่อน้ำพุร้อน ด้วยความที่ว่าผมนั้นผิดหวังเป็นอย่างมากครับ แล้วเจอกันครับทุกคน